พระพุทธองค์ บรรลุ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยปัญญา แรงดลบันดาลใจ ของพระพุทธองค์ในการ เปิดเผยการแสดงการ เผยแผ่ ธรรมะ แก่ชาวโลก ก็คือความกรุณา กุศโลบายสำนวน แนวทาง นโยบายในการสั่งสอน ก็อาศัยปัญญา ปัญญากับความกรุณา จึง อยู่ด้วยกัน ตลอด เมื่อตัณหา คือความทะเยอทะยานอยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นดับไป ความกรุณา จึงเป็นแรงดลบันดาลใจที่ไม่มีขอบเขต สิ่งที่ทำให้ จิตใจเรา คับแคบ ก็คือตัณหา เมื่อไม่มีความหวงแหน ตัวเองไม่คิดจะต้องปกป้องหรือจะต้องสร้าง ภาพลักษณ์ อะไรไว้ จิตใจเป็นอิสระในการทำ พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ความกรุณา อย่างเดียว ก็ยังไม่พอ และพระพุทธองค์เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วย ความมหาปัญญาธิคุณ มหากรุณาธิคุณ พร้อมกัน ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงมีคำว่าสวากขาตธรรม ธรรมที่ตรัสไว้ดีแล้ว ที่ในการ สอนธรรมะบางสิ่งบางอย่าง พุทธองค์ ก็สามารถ ใช้ภาษา ชาวบ้านได้ และถ้ามีคำง่ายๆ ที่ตรง ตามความหมายของพระพุทธองค์ ท่านทรงใช้เลย แต่ในบางคำหรือ บางข้อ ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อ ไม่เคยมีมาก่อน ก็แน่นอนแล้วไม่มีศัพท์เรียก ยังเป็นปัญหาท้าทายปัญญา ว่าเรา อยากจะเปิดเผย ถ่ายทอด ในสิ่งที่ คนไม่เคยรู้จักมาก่อนคนไม่มี concept ไม่มีแนวความคิด ไม่มีศัพท์เรียก <coughs> วิธีที่ พุทธเจ้า ทรงใช้ส่วนใหญ่ นะก็คือการเอา ศัพท์เก่าของพราหมณ์ แต่บัญญัติ ความหมายใหม่ <coughs> ซึ่งคงจะทำให้ พวกพราหมณ์ สะดุ้ง เหมือนกัน ในพระไตรปิฎก ในการสนทนาการโต้วาทีกัน มีหลายครั้งที่พระพุทธองค์ สอน หลัก พราหมณ์ สอนศัพท์ ในศาสนาพราหมณ์ ให้พราหมณ์ฟัง จนกระทั่งพราหมณ์เลิกเป็นพราหมณ์พราหมณ์กลายเป็นพุทธขึ้นมา ที่นี่คำหนึ่งที่ พระพุทธองค์ ทรงใช้ท่านในความหมายสามัญ และความหมายใหม่ คือคำว่าโลก โลกนี้ โลกหน้า ในบาง บริบทบางกรณีพุทธองค์ ใช้คำว่าโลก ตามความหมายสามัญทั่วไป แต่ในหลายครั้ง พระพุทธองค์ทรงหมายถึง ประสบการณ์ โลกคือ ประสบการณ์ แล้วทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะโลก ที่เรา รู้จัก มีสองโลกเหมือนกัน โลกหนึ่ง คือโลกในความคิด เช่นเราคุยเรื่อง ภูมิศาสตร์ พูดถึงประเทศไทย ประเทศอินเดียประเทศอังกฤษ พูดถึงภูเขาพูดถึงทะเล พูดถึงโลก ในความหมาย ทั่วไป แต่เมื่อเรากล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ ในขณะที่เราพูด หรือขณะที่เรา จินตนาการ เป็นเรื่องภายในตัวเรา ใช่ไหม อาจจะ กล่าวถึงสิ่งที่กำลังเห็นอยู่ กำลังได้ยินอยู่ และส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่อยู่ในสมองอยู่ในความทรงจำ ถ้าเรากำลังมองทิวทัศน์ มองถึงโลกโอ้โลกของเรา มันสวยสวยเหลือเกิน เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ กำลังเห็นอยู่ ผมเป็นเรื่องของ วิญญาณ คำว่าวิญญาณนี่มันก็มีหลายความหมายเหมือนกัน วิญญาณในความหมายของพราหมณ์ก็อย่างหนึ่ง ความหมายในศาสนาผีก็อย่างหนึ่ง แต่ในทางพุทธเรา เป็นชื่อของธาตุรู้ ถ้าตาเห็นรูป ความรู้ที่เกิดขึ้น การรู้ว่ารูป นั่นก็คือวิญญาณ ถ้าหูได้ยินเสียง ในการได้ยินเสียงนั้นก็เป็นวิญญาณอีกวิญญาณหนึ่ง แต่เราได้กลิ่น ก็เป็น วิญญาณ ลิ้นได้รสก็เป็นวิญญาณ กายได้สัมผัสก็เป็นวิญญาณ เกิดความคิดอยู่ในใจก็เป็นวิญญาณ แต่ไม่ใช่มีวิญญาณตัวเดียว มีวิญญาณที่ตาเกิดขึ้นดับไปวิญญาณที่หูเกิดขึ้นดับไปวิญญาณที่กายเกิดขึ้นดับไปอย่างเนี้ย มันถ้ามองภาพรวมเหมือนกับเป็นกระแส แต่เพราะมันเร็วมากมันจะรู้สึกมีความต่อเนื่อง ในความรู้สึกมีตัวเราตัววิญญาณที่ มันเดี๋ยวเห็นนั้นเดี๋ยวได้ยินนั้นมันจะเป็นสิ่งเดียว เป็นผู้เห็น ผู้ได้ยินผู้ได้กลิ่น แต่พุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าที่จริงแล้ว มันเป็นวิญญาณคือความรู้เกิดที่ตาเกิดขึ้นดับไป หู เกิดที่หูเกิดขึ้นก็ดับไป และสิ่งที่เรา จะรู้ได้ ในโลกนี้ คือรูป เสียง กลิ่นรสสัมผัส ธรรมอารมณ์หมายถึงสิ่งทั้งหลายที่เกิด ในสมองและเกิดในจิต เมื่อเรากล่าวถึงโลก เรากำลังกล่าวถึง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมอารมณ์ พุทธองค์ยังถือว่าโลกคือประสบการณ์ นั้นในหลายศาสนาจะให้ความสำคัญมากกับ การเกิด จุดแรก ของสิ่งทั้งหลาย ทุกวันนี้สองฝ่ายฝ่ายหนึ่งที่เชื่อเรื่อง พระเจ้าผู้สร้างโลก และพวกวัตถุนิยม ที่ถือว่าตายแล้วศูนย์ ไม่มีผู้สร้างมันเป็นโดย บังเอิญเป็นแรนดอม แต่ทั้งสองฝ่ายนี่มีปัญหาว่า ถ้าทางฝ่ายที่เชื่อในพระเจ้าผู้สร้างโลก ไม่สามารถอธิบายว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรม เกิดจากสิ่งที่เป็นนามธรรมล้วนๆได้อย่างไร ส่วนฝ่ายวัตถุนิยม ไม่สามารถอธิบายว่าสิ่งที่เป็นนามธรรม เกิดจากสิ่งที่เป็นวัตถุธรรมหรือเป็นรูปธรรมล้วนๆได้ยังไง ทั้งสองฝ่ายก็มีแต่เชื่อ แต่ไม่มี หลักฐาน สนับสนุนเป็นเรื่องความเชื่อ ว่า อธิบายไม่ได้แต่น่าจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าถามนักปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนา ว่าโลกเกิดเมื่อไหร่ แล้วก็บอกว่าโลกเกิดเดี๋ยวนี้ ในขณะที่ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ได้รสเป็นต้น อันนี้คือโลก โลกไม่ได้เกิดในอดีต โลกมันเกิดในปัจจุบัน นั้นทุกสิ่งทุกอย่างพุทธองค์ ให้เรา รู้จักมาอยู่ ในปัจจุบัน นั่นไม่ได้หมายความว่าอยู่ในปัจจุบันได้จบ หมายถึงว่าประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมคืออยู่ในปัจจุบันได้ แต่ปัจจุบัน เป็นการอยู่ในปัจจุบันเป็นเงื่อนไข ของการรู้เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง รู้โลก ตามความเป็นจริง เราจึงสามารถเปรียบเทียบ ปัจจุบันขณะ ว่า เหมือนห้องเรียน ก่อนจะเรียนต้องเข้าห้องเรียน ก่อนจะศึกษาธรรมะ คือศึกษาชีวิต ของตน เราต้องอยู่ในปัจจุบันเสียก่อน